สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้ครับเราอยู่กับรถตัวใหม่ล่าสุดที่ฮิตสุดๆกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Full Hybrid แบบนี้ Mitsubishi Xpander Cross HEV ค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าส่งมอบกันรัวๆเลยนะครับรุ่นนี้และวันนี้มาในธีมของสีดำเข้มๆกันแบบนี้ด้วยนะครับและคันนี้ลูกค้าก็ยังได้ราคาพิเศษด้วยนะแค่เพียง เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
ราคาเปิดตัวพิเศษแบบนี้ ตอนนี้เราขยายแคมเปญให้ได้ถึงแค่ สิบสอง เมษายนนี้แล้วเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยจริงๆค่ะ
โอ้โหนะครับบอกเลยใครอยากได้ต้องรีบเลยนะครับและคันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเพราะลูกค้าครับมีสิทธิพิเศษส่วนตัวต่างหากอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วเพราะลูกค้าเนี่ยเป็นพนักงานนะคะของในนิคมอุตสาหกรรมที่ร่วมแคมเปญกับทาง Mitsubishi Motors นั่นเอง ก็จะได้ทั้งส่วนลดเงินสดนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มนะ คันนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์ที่
สองแสนสามหมื่น บาทนั่นเองนะครับ
ทำให้ลูกค้านะคะรับไปเลยกับแคมเปญแรกก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี ทำให้ค่างวดคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสาม บาท สี่ ปีจบเลยค่ะ
โอ้โหไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับแต่ความคุ้มค่าก็ยังไม่จบอยู่แค่นั้นนะครับเพราะคันนี้นอกจากตัวดอกเบี้ยแล้วนะครับลูกค้าก็ยังได้แพ็กเกจเช็คระยะฟรีห้าปี หนึ่งแสน กิโลให้ด้วยนะครับ
โอ้ใช่แล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศแล้วก็ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย และยังมีของตกแต่งนะตามที่ลูกค้าเลือกรับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะว่าคันนี้ลูกค้าเลือกรับของแต่งอะไรกันบ้างคะ สำหรับด้านหน้าของตัวรถนะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะรับการตกแต่งภายในรถเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เลือกเฉพาะออปชันที่ตนเองต้องการนะคะ ก็ไม่ได้รับเป็นสเกิร์ตรอบคันเนาะ แต่ตัวบอดี้รถเนี่ยก็สวยงามอยู่แล้วนะคะ กระจังด้านหน้านี่ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลย ดูหรูหราพรีเมียมทำให้รถเนี่ยดูเป็น all black เลยนะคะ มี emblem ตัวนี้ด้วยค่ะเป็น เอช อี วี ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟ daylight ค่ะเป็น แอล อี ดี นะคะ ก็จะเป็นบ้างๆสวยงามแบบนี้เลย ตัวโคมของไฟหน้าเราทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้จะมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นค่าโรงงานตั้งมาให้ไว้เลย ถ้าเราอยู่ในที่มืดเนี่ยไฟหน้าก็จะติดอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูสวยครบเลย ส่วนทางด้านหน้านะ ต่อให้เราไม่ได้ใส่สเกิร์ตข้างล่างเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นแบบสีเงินเงินนะคะ เหมือนเป็นแบบกันกระแทกด้านหน้าให้ด้วย ก็ดูสวยงามลงตัว แถมมีขีดเส้นสีฟ้าๆนะคะ ให้ดูเป็นรุ่นไฮบริดด้วยค่ะ
สำหรับล้อของ XpanderCross HEV นะครับจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นสี two-tone เป็นเงินตัดกับเทานะครับแล้วก็มีแถบตัวนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับพร้อม Kevlar ตรงดำๆตัวนี้นะให้ดูว่ารถรุ่นนี้ก็คือตัว Xpander HEV นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีตัวยางนะเป็นไซส์ขนาด สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็ให้มิติที่ลงตัวพอดีเป็นของ Bridgestone นะครับและรุ่นนี้ให้มาพร้อมระบบดิสเบรกสี่ล้อกันเลยนะครับนี่มีดิสหน้าดิสหลังมาให้ครบนะครับเวลาเบรกนะครับจะมีการส่งกำลังจากการเบรกครับ สร้างกระแสไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับนอกจากนี้ตัวล้อนะครับยังมีระบบ Active Yaw Control นะครับซึ่งจะช่วยเรื่องของการเข้าโค้งนะการเติมกำลังของการเข้าโค้งเราจะเข้าโค้งได้ง่ายและเฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงระบบเบรกก็มีให้ครบไม่ว่าจะ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ก็คือใส่มาให้ครบเลยนะครับการตกแต่งซุ้มล้อนะครับตัวนี้มาจากโรงงานเลยจะเป็นสีดำด้านนะครับมีทั้งสี่ล้อเลยนะรวมถึงตรงกลางครับเป็นดำด้านเหมือนกันแต่มีการตกแต่งแถบสีเงินนะครับตรงกลางนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีนี่ตกแต่งเส้นสีฟ้าให้ดูว่ารถคันนี้ก็คือตัวไฮบริดนั่นเองนะครับนอกนี้ครับการติดฟิล์มครับเราติดให้เรียบร้อยทั้งคันเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับราวหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับจะมาเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ยิ่งเข้ากับตัวสีดำของ XpanderCross ตัวนี้โหบอกเลยว่าลงตัวกันมากๆและสามารถใช้งานได้จริงครับสามารถไปติดแร็กหลังคาอะไรเพิ่มเองได้ต่างหากด้วยนะครับกระจกมองข้างของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้เลยนะและก็ยังมีการติดตั้งกล้องรอบคันนะครับนี่ตรงนี้เลยนะกล้องรอบคันมีทั้ง ตัวนี้นะครับนี่ด้านล่างตัวนี้นะแล้วมีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังนะครับเวลาเปิดกล้องรอบคันตัวนี้ก็จะมีภาพแบบ Bird Eye View มาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่แล้วก็ยังมีตัว Emblem ของตัว Hybrid HEV ตรงนี้นะครับติดมาด้วยให้เรารู้ว่าตัวนี้ก็คือ Hybrid HEV นั่นเองนะครับและความสูงของรถนะครับคันนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้ามิลลิเมตรด้วยนะครับทำให้การลุยนะก็ทำได้ดีนะครับและการขึ้นลงก็ไม่ยากลำบากเกินไปด้วยนะครับ
ทางด้านท้ายของตัวรถนะคะ จะมีเสาอากาศครีบฉลามนะคะ มาจากโรงงานรวมถึงสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยนะคะ ดูสวยงามลงตัวมีไฟเบรกให้ดวงที่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีทั้งไล่ฝ้านะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังครบถ้วนนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นทรงนี่เหมือนตัวทีแบบนี้นะคะ ก็ชัดนะคะ สว่างทุกเส้นทางเลย แล้วก็ของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นกล้องรอบคัน เพราะฉะนั้นเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นอัตโนมัติที่จอให้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งแบบ Bird Eye View แล้วก็ดูเฉพาะด้านหลังด้วยนะคะ ก็คือครบถ้วนปลอดภัยในการถอยจอดแน่นอนนะคะ รวมถึงเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ เรามีการติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มอีกสองจุด เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็จะได้ทั้งความปลอดภัยทั้งทางภาพและเสียงครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะในกล้องสามร้อยหกสิบองศาของเราอะค่ะ ก็จะเป็นการบันทึกภาพรอบคันให้ด้วยเลยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังแล้วนะคะ ก็คืออันนี้มีครบให้สี่กล้องสี่ตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะทำเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งนี่สามารถเปิดจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าจากรีโมทนะคะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดให้ภายในรถด้วยนะคะ รวมถึงรองรับการติดตั้งนี่เราติดตั้งเป็นแบบ kick sensor หรือว่าเป็นการเตะเปิดได้ด้วยคันนี้จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ย
ภายในรถนะ
ได้รับตัวพรม หกดี ด้วยนะคะ แต่ว่าของมาไม่ทันเดี๋ยวเราก็จะตามหลังเอาไปให้ลูกค้ากันนะคะ แต่อันนี้จะมีถาดท้ายนะของแท้ให้นะคะ เอาไว้วางของเปียกได้เลยนะคะ ก็ สะดวกสบายทางด้านในนะคะ
ทางขึ้น
ก็จะมีกล่องเก็บอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้นะ อันนี้ของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนอุปกรณ์นะ เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นของเดิมเราคืนให้ทั้งคันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินด้วยค่ะ ทั้งปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะนี่แล้วก็มีแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ที่ใช้ภายในรถนั่นเองค่ะ ส่วนอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ เช่นแม่แรงแล้วก็ประแจขันวอลต่างๆจะอยู่ตรงด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมีครบเรียบร้อยเลยนะคะ
ของเรานะ
เป็นเจ็ดที่นั่งปรับเบาะพับเบาะได้ตามความใช้งานตามความต้องการของลูกค้านะคะ แถวสามเนี่ยสามารถพับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนแถวสองนี้จะพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ ทุกที่นั่งมี belt ให้ครบทุกที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็มีที่เก็บ belt ให้ด้วยนะคะ รวมถึงด้านท้ายนี่มีที่วางแก้วให้เยอะมากเลย รวมถึงมีจุดจ่ายกระแสไฟ สิบสอง โวลต์ทางด้านหลังให้ด้วย เดี๋ยวพาไปชมในตัวรถกันต่อค่ะ
สำหรับภายในรถของ XpanderCross HEV ก็จะมาเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินเข้มนะครับ ให้ดูเรียบหรูพรีเมียม และยังมีระบบ heat guard นะครับ ช่วยเรื่องการสลายความร้อนให้ด้วยนะ รวมถึงคอนโซลต่างๆนะครับ ตัวนี้จะแต่งเป็นสีน้ำเงินเข้มให้ดูพรีเมียมลงตัวกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ XpanderCross HEV ก็จะมาพร้อมพวงมาลัย power ไฟฟ้าที่มีการเซตค่าใหม่นะครับทำให้การขับขี่ง่ายมากขึ้นนะ มีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยด้วยนะแล้วก็ยังมีปุ่มต่างๆให้ครบไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะครับ หรือตัว Multifunction นะครับสำหรับควบคุมเครื่องเสียงนะครับ และก็ควบคุมการทำงานของหน้าปัดแบบดิจิตอลที่มาใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่หน้าปัดดิจิตอลสามารถดูค่าต่างๆได้หมดนะเนี่ยการหมุนเวียนของพลังงานนะครับเนี่ยการเข้าระบบ Active Yaw Control นะครับมีให้ดูให้ครบเลยนะครับนอกจากนี้นะครับปุ่มสำหรับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ก็เซตค่าง่ายๆตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับนี่แล้วก็ปุ่ม Push Start มาเป็นสีฟ้านะครับในธีมของไฮบริดแล้วยังมีการเซตปุ่มของตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้านในไว้ให้เปิดปิดง่ายขึ้นด้วยนะครับ กระจกมองหลังของรุ่นนี้ครับก็จะให้มาเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับและสำหรับจอนะครับจะได้มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ จากจอเดิมนะเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว RAM หก นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับตัวนี้ และก็มีการติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งสามารถดูได้เลยนะ นี่เห็นไหมโอ้โหมีภาพขึ้นรอบคันให้แบบนี้ครับ Bird Eye View นะ ด้านหน้าด้านหลังมีให้ครบนะครับ แล้วยังบันทึกภาพในตัวได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็จิ้มได้เลยนะเนี่ยอยากดูเห็นไหมมีไฟล์เก็บไว้ให้ดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สำหรับเก็บไฟล์ต่างๆครับ อยู่ในช่องตัวนี้ไว้ให้ด้วยเลยนะครับโอ้โหไม่ต้องไปติดกล้องหน้าแล้วมีตัวนี้สบายสุดๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่ได้ด้วยนะเนี่ย Youtube นะครับ Netflix นะครับเนี่ย P Play Store โหลดแอปได้ด้วยนะครับก็ครบเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์รุ่นนี้ครับจะเป็นระบบแอร์แบบ Max Cool Air นะครับเนี่ยเย็นเดียวถึงใจ กดปุ่มเดียวตัวนี้ความเย็นจะมาให้สุดเลยนะครับเนี่ยใช้งานง่ายมากๆ แล้วกรองอากาศตัวนี้ก็ยังสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ ที่ชาร์จนะครับก็มีเนี่ยที่ชาร์จตัวนี้ให้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ช่องนึงนะนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ Electric Shift นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานง่ายนะ ตัวนี้ P ก็คือกดปุ่มเดียวเลยนะครับหรือ D ก็ดึงลงก็สามารถเข้า D ได้ แล้วมี B สำหรับเวลาลงเขาขึ้นเขาก็ใช้ตัวนี้ช่วยชะลอความเร็วได้นะครับ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ auto hold brake ใช้ในเมืองได้ แล้วก็มี Drive Mode ด้วยนะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบกันเลยนะครับ เนี่ยมี Wet Mode นะครับ Gravel Mode Tarmac Mode นะครับ ก็สามารถลุยได้ทุกอุปสรรคเลยนะครับ
สำหรับพื้นที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ อันนี้สำหรับแถวสองนี่ก็ถือว่านั่งสบายเลยนั่งเต็มที่ได้สามตำแหน่งเลยนะคะ มี belt ให้ครบทุกที่นั่งเลยนะคะ กรณีที่นั่งแค่สองคน ตรงกลางตรงนี้วางเท้าแขนหรือว่าเป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ดึงลงได้นะคะ รวมถึงตัวเบาะนะคะ สามารถพับปรับเอนรวมถึงการนี่เลื่อนรางหน้าหลังได้นะคะสำหรับผู้โดยสารแถวสามเขาจะได้นั่งสบายมากขึ้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะมีนี่สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีทั้งตัวปรับอากาศ สามารถปรับความแรงของพัดลมเปิดปิดเองได้นะคะ รวมถึงปรับทิศทางได้เลยบนศีรษะแบบนี้ ลมที่ออกมาเป็นแอร์นะคะ เป็นความเย็นเลย เพราะว่าเรามีคอยเย็นให้อยู่แล้วนะคะ แยกกับทางด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็นี่สำหรับความบันเทิงนะคะ ก็จะมีจอให้ สิบสี่ นิ้วเป็นจอเพดานแบบนี้นะคะ จะเชื่อมต่อกับการเล่นของจอด้านหน้านะคะ จอด้านหน้าเล่นอะไรก็จะมาสะท้อนที่ตัวนี้ให้เลยอัตโนมัตินะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนี่เลยค่ะที่ชาร์จแบตต่างๆนะ มีทั้ง Type A Type C อยู่ตรงนี้ให้ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับแถวนี้เนี่ยสามารถรองรับการติดตั้งเบาะเด็กคาร์ซีทได้เลยนะคะ ครบถ้วน แล้วก็แบตเตอรี่ขับเคลื่อนของเราแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเราเนี่ยค่ะ จะอยู่ภายในรถนะคะ แล้วก็อยู่ใต้เบาะของคู่หน้านะคะ ซึ่งก็จะทำให้ป้องกันนะการกระแทกหรือการชนจากทางด้านล่างได้ดีขึ้น รวมถึงจุดน้ำเข้าก็จะอยู่สูงกว่าปกติด้วย แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ เพราะของเราเนี่ยก็จะมีตัวท่อนะคะ ท่อลมเย็นนะคะ ไปเป่าตัวแบตเตอรี่นี้โดยตรงด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผู้ที่นั่งแถวแรกเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ร้อนเลย
ขุมกำลังของรถ Full Hybrid เรานะครับนี่เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก แอล m i v e c นะครับเป็น สี่ สูบนะตัวนี้ให้กำลังถึง เก้าสิบห้า แรงม้านะครับเป็นรอบเครื่องที่นิ่งๆนะครับทำให้การส่งกระแสไฟทำได้ดีนะครับส่วนตัวนี้เป็นชุดควบคุมมอเตอร์นะเพราะจะมีมอเตอร์นะครับที่ให้กำลังสูงถึง สองร้อยห้าสิบห้า แรงบิดนะครับและก็มีกำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าด้วยนะครับก็มาจับคู่กันนี่บอกเลยโหหายห่วงนะครับยิ่งเข้าคู่กับเกียร์ไฟฟ้าที่อยู่ด้านในนะครับตัวนี้การขับขี่ไหลลื่นและตัวนี้ใช้ไฟฟ้าเป็นการขับเคลื่อนหลักนะครับฉะนั้น feel การขับต่างๆไม่ต่างอะไรจากขับรถไฟฟ้าเลยนะครับเรายังสามารถขับได้หลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับหรือใช้เครื่องยนต์มาปั่นไฟนะครับแล้วให้ใช้ไฟฟ้าวิ่งหรือจะทำงานทั้งสองระบบคู่กันก็สามารถทำได้ในรถคันนี้ด้วยนะครับ
นอกจากของแถมโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็ยังมีตัวฟรี service package ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่ามีแพ็กเกจตัวนี้นี่คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับเพราะเราสามารถเอารถนะครับเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าฟรีทั้งค่าแรงนะคะ ค่าเคมีภัณฑ์และอะไรต่างๆ ในการเข้าเช็คระยะตลอด ห้า ปีแสนโลนี้เลย ซึ่งสามารถเข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วพอมีแพ็กเกจตัวนี้นะครับสิ่งที่เราได้เพิ่มอีกอย่างก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะฟรีให้ถึง ห้า ปีกันไปเลยด้วยนะครับ
ว้าว ก็ถือว่าปลอดภัยอุ่นใจนะคะ แล้วนอกจากความอุ่นใจนี้นะคะ ตัวการรับประกัน warranty จากมิตซูมอเตอร์นะคะ ก็ให้เต็มที่เลยนะคะ อย่างตัวรถนะคะ และการขับเคลื่อนแบบด้วยน้ำมันปกติจะรับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลค่ะ
ส่วนระบบ เอช อี วี หรือ Hybrid นะครับจะรับประกันให้ถึง ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางกันเลยนะครับ
ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเรานะคะ รับประกันเต็มๆเลยนะคะ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ
โอ้ปลอดภัยหายห่วงใช้ไปยาวๆได้เลยนะครับแล้วบอกเลยว่าอัตราสิ้นเปลืองของรุ่นนี้นะครับก็ยังให้ได้สูงสุดถึง สิบเก้าจุดสอง กิโลลิตรด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็รองรับน้ำมันได้อย่างหลากหลายนะคะ ทั้งแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า และก็ อี ยี่สิบ เลยค่ะ
โอ้โหนะครับเนี่ยคุ้มค่าสุดๆจริงๆเลยนะครับทั้งโปรโมชั่นนะครับทั้งออปชั่นของรถสมรรถนะการตกแต่งหรือแม้แต่ดอกเบี้ยและการรับประกันนะครับมาครบจัดเต็มสุดๆเลยนะครับ
ก็ทำให้คันนี้ถือว่าขายดีอันดับหนึ่งของเราเนี่ยส่งกันทุกวันรัวๆเลยแต่สำหรับคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราเตรียมของที่ระลึกไว้ให้ลูกค้าด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราครับพาน้องสุดหล่อเข้มๆคันนี้ไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ